สวัสดีนะครับนักศึกษาวันนี้เราจะพูดถึงเนื้อหาที่เป็น อีกหัวข้อหนึ่งของสารชีวโมเลกุลนะครับนั่นก็คือโปรตีนนะครับโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ร่างกายของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าโปรตีนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ โปรตีนนั่นก็คือสายโพลิเมอร์นะครับที่ประกอบไปด้วยกรด amino acid นะครับซึ่งกรด amino acid นี้นะครับจะเป็นตัวที่เป็นโมโนเมอร์นะครับหรือว่าเป็นหน่วยย่อยที่สุดของสายโพลีเปปไทด์ที่เป็นโปรตีนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็น building block นะครับก็เหมือนกับการก่ออิฐต่อตัวเป็นยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะต่อกันเป็นสายยาวด้วยพันธะเพปไทด์นะครับนักศึกษาโปรตีนนะครับต่อกันด้วยพันธะเพปไทด์นะครับแต่ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับที่นักศึกษาเรียนไปแล้วนะครับก็จะต่อกันด้วยพันธะ glycosidic bond อาจารย์ ได้สอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จำแนกให้ได้นะครับ มาดูนะครับลองดูจากภาพที่เห็นนะครับ โมเลกุลหน่วยย่อยที่สุดคือกรด amino acid นะครับจากภาพนี้ขยายจากเล็กไปใหญ่นะครับเล็กที่สุดก็คือก้อนตัวเล็กๆนี่นะครับก็คือกรด amino acid นะครับต่อกันกับกรด amino acid ตัวถัดมานะครับอันนี้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ขยายให้เห็นนะครับว่าอ๋อความเป็นกรด amino acid ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือมี คาร์บอนนะครับมีอะไรเอ่ยไฮโดรเจนนะครับมีออกซิเจนแล้วก็มีอะไรเอ่ยตัวสุดท้ายมีไนโตรเจนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะพบในโปรตีนนะครับในคาร์โบไฮเดรตเราเรียนมายังไม่เคยมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้พบในโปรตีนนะครับ ในหัวข้อที่เราจะเรียนรู้นะครับก็จะมีเรื่องของโครงสร้างนะครับที่เราต้องรู้เพราะว่าหลักการของวิชานี้นะครับเราต้องรู้ชื่อรู้หน้าที่แล้วก็รู้ฟังก์ชันนะครับของสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้โครงสร้างของกรดอะมิโนนะครับหรือว่า amino acid นะครับดูว่า C alpha อยู่ตรงไหนนะครับดู stereoisomer นักศึกษาก็ได้เรียนรู้เรื่อง stereoisomer มาแล้วในหัวข้อคาร์โบไฮเดรตนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องพิจารณาให้เป็นนะครับว่า stereoisomer ต้องดูจากตรงไหนนะครับเพื่อจำแนกให้ได้นะครับแล้วก็มาดูกลุ่มนะครับการจัดกลุ่มของกรด amino acid นะครับเราจะมาจัดกลุ่มนะครับกรด amino acid นะครับออกเป็นกลุ่มนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนถึง20ตัวนะครับแล้วก็การท่องชื่อนะครับซึ่งนักศึกษาต้องจำให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็การเกิดเป็น สายยาวนะครับนั่นก็คือต่อกันด้วยพันธะ peptide bond นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่อกันอย่างไรและต่อกันตรงไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราจะรู้เรื่องของโครงสร้างที่เป็นของโปรตีนนะครับว่าโปรตีนมีโครงสร้างแบบไหนแล้วก็ จัดเรียงตัวอย่างไรนะครับสุดท้ายจะได้อะไรนะครับแล้วก็เรื่องของคุณสมบัติของโปรตีนแล้วก็กรด amino acid ที่เราควรจะรู้จักนะครับ